แมวอ่ะ
แมว
เมียว
อุด
ฮะ
ยี
อะไรลูก
คัน
มดแดงขั้นบ่
คัน
มดแดง
อันแดง
มดแดงบ่ลูก
มดแดง
มดแดง นับหนึ่งสองสามก่อนหนึ่ง
สี่ห้าเจ็ดเก้าอ้อ
หนึ่ง
สาม
สอง สาม
สี่ สี่ห้าเจ็ด
สี่
ห้า
ห้า หก
เทน
เจ็ด
เทน
แปด
เทน
เก้า
เทน
เขียนเขียนบ่มีปากกาเขียนลูกนับหนึ่งก่อนหนึ่ง A B C ได้อย่าง A
ที่ที่ปิดใจ
B C
ใจ
J
ใจ
อะอะไรครับอะไรครับ
หอย หอย หอย
หอยอย่างลูก
หอย
ไปเอาหอยบอกอยู่ไหนหอยอ่ะ
เอาดู
ให้ไอยินไปเอาหอยให้ให้ ไปเอาให้แทนคุณหน่อยครับ นะแทนคุณอยากดูหอยครับ
เดี๋ยวในขนมเดนนี่นะ
อยู่ไหนหอยที่ไอยินเลี้ยงไว้น่ะอยู่กะละมังน่ะไปเอามาให้แทนคุณดูหน่อยครับ